เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กับน้องยิ้มแย้มกับคอนเทนต์ตามหาอาหวังใน map TSB นั่นเองครับผมเรามาดูกันว่าใน map TSB เนี่ยจะมีอาหวังหรือเปล่านะครับผมในการทดสอบนี้พี่ก็จะใช้น้องยิ้มแย้มนะครับผมในการทดสอบนะเรามาดูกันว่าเราจะเจออาหวังหรือเปล่านะแต่ก่อนไปดูเนี่ยพี่จะประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนนะครับผมก็ยินดีด้วยกับน้องคนนี้ที่ได้ game pass Awakening Office 1รางวัลไปนะและเช่นเคยครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะผมแล้วก็คอมเมนต์ ID กันเข้ามาก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ game pass Awakening Office 1รางวัลเช่นเคยครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมถ้าใครมองหา game pass ถูกๆหรือว่า ID ไก่ตัน map ต่างๆเนี่ยก็แนะนำไปที่ร้าน ddeedshop ได้เลยนะผมลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยมาทีนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเราไปเจอกับอาหวังได้ยังไงนะผมพี่ก็เข้ามาใน map ปกตินะผมแต่ว่าพี่ได้สังเกตเห็นคนตีกันอยู่มุม map นะผมเราก็เข้ามาดูว่าเขาทำอะไรกันนะผมแต่ดูเหมือนว่าจะมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งโดนลุมอยู่นะผม <laughs> มันจะโดนลุมนะนี่ไอตัวไอใส่ผ้าพันแผลเห็นไหมเฮ้ยเอ้า โอ้โดนลูกหลงเฉยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเอาว่ะเห็นไหม3-1นะผมตอนนี้ก็คือโดนลุมอยู่นะ มาดูกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะผมพูดหนึ่งคนนี้ดูเหมือนจะเล่นกระบองเหล็กนะผมอุ้ยเรียบร้อยโดน finisher ไปครับผมเอาเรียบร้อยมาว่ะกระบองเหล็กเอาเปล่าเอาเขาทักทายเราว่ะเขาทักทายเราเราก็ต้องทักทายตอบนะผมเป็นมารยาทในเกม <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยอะไรเอ่ยเอาเราไปตบเขาเมื่อกี้เฮ้ยสวัสดีครับผม เขาทักทายเราเราก็ต้องทักทายตอบนะครับผมเป็นมารยาทนี่เป็นไงทักทายทักทายเฮ้ยไม่ครับมุมฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย มาถึงบอก I love you อย่างชอบเลยเฮ้ยมาถึงบอก I love you เลยเหรอเฮ้ย Skibidi ว่ะน้องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่โอ้โหนี่ฮาวก็มาว่ะพี่ไม่ใช่ Skibidi ครับผมพี่เป็นSigma ครับผม <laughs> พี่เป็น I am Sigma ครับน้องพี่ไม่ใช่ Skibidi ครับผมเฮ้ยคนละ main กันน้อง รู้จักหรือเปล่า Sigma Boy อะฮะสวัสดีครับผม Where you from? Where you from? ฮะ Where are you from? โอเคเฮ้ยมีคน add มาว่ะเฮ้ยพ่อหนุ่มเสื้อลายคนนี้ add มาว่ะแต่ว่าเราคงรับ add ไม่ได้หรอกเฮ้ยมาจากไหนโอ้ยมาจากไหนเนี่ยไอตัวเมื่อกี้หรือเปล่าที่มันโดนลุมอ่ะใช่ใช่เลยตัวเมื่อกี้ที่มันโดนลุมกูไม่เกี่ยวกูมาดูเฉยๆเฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ยโอ้จีนอสว่ะโอ้ยเอาเขาด้วยเหรอจีนอสเอาเขาด้วยเหรอกูไม่เกี่ยว <laughs> กูมาดูเฉยๆโอ้โหโดน finisher ไปครับผมอุ้ยเหมือนจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตี้3คนนี้เก่งอยู่นะครับผมนี่เห็นไหม เป็นไงเจอจีนอส ulti ยัดหน้าไปครับผมเรียบร้อยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีคนเข้ามาแจ้งครับผมแต่เราไม่เกี่ยวนะเราเข้ามาดูเฉยอ้าวโดนครับผม <laughs> เหมือนจะโดนลุมอ่ะไอ้พวก3คนที่ไปลุมเขานะครับผม เหมือนเขาจะแค้นอยู่นะแล้วก็แบบตะลุมบอลกันนะผมแต่ว่ารู้สึกว่าจะสู้ไอ้พวก3คนนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยแต่ว่าเราคงไม่อยากเข้าไปยุ่งหรอกนะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบชิลๆแบบ slow life slow life นะครับผมเราไปดีกว่าโอเคเดี๋ยวพี่มายืนเต้นอยู่ตรงนี้แล้วกันนะผมเผื่อมีคนอยากโดนอ้าว ไอตัวนี้มันเรามานี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยน้อง โอ้โหไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันควรหรือเปล่ามันควรหรือเปล่าเฮ้ยมันจะมาทำสาวน้อยอย่างนี้ได้ไง2-1เหรอโอ้โหเกือบแตกว่ะโอ้โหยังเจ็บ มาดิวะฮะ2-1 2-1กูก็ไหวเว้ยจะบอกให้จับด้วย skill หนึ่งครับผมลากกระชากคอไอ้มา1 2ยำกระหม่อมเอ้ายำไม่โดนอ๋อแหลกดอออกสวนจับ2งัดกระชากคอ แหลกดอไหมโอ้ไม่แหลกดอว่ะเฮ้ยรู้จักอวตารน้องยิ้มแย้มมาเปล่า เดี๋ยวมึงได้เจอยิ้มสุดท้ายนี่ไงเฮ้ยบล็อกเว้ย ไปดิไปดิเอาแดดตรงมาอย่างนี้ก็โดนดิครับบล็อกหลังอะบล็อกหลังตึงๆไอ้มา1 2ยำกระหม่อมเหยียบ3งัดกระชากต่อย <laughs> มึงโดนมึงโดนเนื้อรู้จักเมนการโลไปน้องนี่ไงอุ้ยแหลกดอป่ะสวยอยู่ ได้แหลกดอมาครับผมต่อยนี้ว่าไงครับมาเข้ามาพร้อมกันอ่ะมึงเข้ามาเลยเข้ามาพร้อมกันเลยเรียบร้อยได้ finisher หนึ่งตัวหูเลือดเกือบเต็มงัด3กระชากคอต่อย
หายตัว
1โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ออกเกมเฉยเฮ้ยยังไม่ได้มันเลยยิ้มแย้มบอกว่าขออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมมาดิ โอเคทีนี้ ถึงเวลาล่าคืนละเมื่อกี้มึงทำอะไรไว้นะฮะเมื่อกี้ทำอะไรนะไม่ได้ยิน ไอ้มา1 2ย่ำกระหม่อมหนีเหยียบ3งัดต่อย1 2 sorry เหรอฮะ sorry อะไรไม่ทันแล้ว sorry อะไร มาให้หมดอะพวกมึงอะเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยอัดติดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมึงจะแจมด้วยคนเหรอฮะ ได้ได้ ได้พี่จัดให้ครับผม3ตัวเลยไหม อุ้ยอุ้ยเยี่ยมัน ulti ว่ะโว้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  no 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 ว้าวจีน้อยมาจากไหนเกือบแล้วผมอุ้ย เจ็บอยู่ครึ่งหลอด ต่อยต่อยอ่ะเกี่ยวได้อะย่ำกระบอกครับผมเอาไอจีน้อยตัวเมื่อกี้ดีกว่านี่ไง1 2อุ้ยโอ้โหโดนพูดเดียวกัน <laughs> สูงดำหน้านี่ไง โอ้โหโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยี่ย เอาจัดเอาจัดไปดิครับผมเฮ้ยพ่อหนุ่มกระบองเหล็ก อะไรไม่เข้ามาช่วยเพื่อนหรอเดี๋ยวแตกหมดนะบอกให้เฮ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้ดีลอยหลังดูแล้วครับผมโอ้โหเจ็บอยู่ยังไม่อันตีนะใจเย็นใจเย็นฮะนิ่งไว้ครับผมนิ่งไว้อย่าสั่นกลัวอย่าสั่นกลัวโอ้โหโดนรวบก่อนมาแล้วครับผม มึงต้องโดนแล้วว่ะฮะพวกมึงเล่นกับใครไม่เล่นแปลงร่างนี่ไง sigma boy sigma boy อ่ะไอ้อุ้ยไม่โดน โอ้พลาดแล้วว่ะไฟนอลแทนไม่โดนไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็แตกอยู่ดีตัวนี้อ้าวเรียบร้อยมึงเจอคนดีไปน้องพี่ชายของยิ้มแย้มครับผม ไปไหนนะนี่ไงนี่ไงรวมเลย skill หนึ่งเอาออกเกมอีกได้นี่ ไม่โดน ต่อยได้ให้เอากลับร่างเดิมครับผม นี่ไงร่างน้องสาวร่างน้องสาวครับสวัสดีครับผม <laughs> มีเท่าไหร่ก็แตกหมดอะนะเอาดิเอาดิไอตัวนี้มันชอบออกเกมไงแล้วมันก็จอยเข้ามาใหม่นะผมเอ๊ะมันไม่ยอมให้เราเก็บศพนะผมอุ้ยใครดึงวะเฮ้ยผ้าพันแผลตัวนั้นดีกว่าพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวเนาะไอพวกนี้มันโจทย์พี่เฮ้ย ไอพวกนี้มึงอุตส่าห์แบบ อุตส่าห์ไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่ามันมาเปิดพี่ไง เปิดใครไม่เปิดนี่กูดังให้ไงแตกอีกหนึ่งตัว <laughs> ชิวชิวดูด <laughs> ชิวอะไรกูไม่ชิวแล้วตอนเนี้ยอุ้ยมัน ulti ว่ะเฮ้ยเฮ้ย ulti เราคิดว่าจะเอาลงเหรอ อุ้ยหมูถักทากถักทาก แดดอ้อมหลังตึงๆต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ <laughs> ไม่โดนไม่โดนร้องไห้อุ้ยเจ้า เฮ้ยจังหวะดีจังหวะดี จังหวะดีขอชื่นชม แต่ว่าอัปคัตอุ้ย อะไรไม่ได้กูแดนอะไรของมึงเนี่ย ต่อยดักให้อ้าวงงงงยำกระหม่อมโชว์ไปทีเหยียบสามงานกระชากคอต่อยหนึ่งสองสามแล้วทะวิคคอมโบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอยากโดนเหรอฮะ อยากโดนเหรอพี่จัดให้นะผมเฮ้ยโซนิกมาจากไหนวะ จับด้วย skill หนึ่งลากกระชากคอมา เกียร์โตโอ้ไม่โดน กระโดดขึ้นทำไมวะอะไรอีกเดียวโอ้โหโคตรมั่วเลยเฮ้ยพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย อย่าไม่อยากเป็นโจทย์อย่าห้าวไอ้น้อง ulti ยัดหน้าเลยมาดิ ว่าดีวะ ห้าวจัดเหรอห้าวจัดเหรอที่พี่จัดให้นี่ไงบอมโอ้ยไม่โดนตัวนั้นว่ะเสียดายเสียดายไม่เป็นไรครับผมนี่ไง skill สิจับรากกระชากคอเอา อะไรวะเฮ้ยมาจากไหนอีกโอ้ย นี่ไงน่ะเห็นไหมกูโดนรวบเลย โอ้โดนรวบฟรีเลยเมื่อกี้ไม่น่าเลยครับผมโย่เกือบ นี่ไงโอ้โหเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ นี่ไงแตกอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผม อย่าห้าวมะพร้าวแพงเนอะมาให้หมดมาให้หมด3ตัวพร้อมๆกันเลยพร้อมๆกันเลยได้หมดอ่ะ นี่ไง เอาไอ้นี่มันออกเกมอีกแล้ว กูอย่างชอบเลยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเจอจองล้างจองผาน จับด้วย skill หนึ่งหลักกระชากคอเอ็มมาหนึ่งสอง ยำกระหม่อมโชว์ไปทีเหยียบสามงัดคอต่อยต่อยโอ้ยอะไรเนี่ย เอาหนีเฉยโอ้อะไรกันครับเนี่ยอย่าหนีดิโอ้ยไม่หนีก็ออกเกมไปตัวเนี้ยอย่างชอบเลยครับเอ็มหนึ่งสองยำกระหม่อมงัดกระชากคอต่อย อะไร ชิวชิว <laughs> มันบอกให้เราใจเย็นมา มึงทำกูแล้วมึงมาบอกกูชิว กูอย่างชอบเลยครับผมโอเคครับผมไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ต่อ ก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่อยากจะทำร้ายใครไปมากกว่านี้เพราะว่าเขาขอโทษเราแล้วนะจริงๆแล้วมันก็ไม่อยากจะแบบไปจองล้างจองผลาญเขาขนาดนั้นนะผมแต่ว่ามันคือคอนเทนต์นะครับผมสุดหล่ออ่ะโอเคผมทางน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาครับผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของไอ้